โอ้โหช้าง มาทำอะไรเนี่ยโอ้โหดื้อกันจริงๆเลยนี่คือช้างใส่ถ่านเดินได้นะครับชอช้างวิ่งหนี ไม่รู้วิ่งหนีอะไรมานะครับโอ้โหดูสิ เอากลับไปวิ่งในรางครับชอช้างเดี๋ยวกลับไปวิ่งในรางกันนี่ชอช้าง ไปโอ้โหชอช้างต่อแถวกันนะครับดูสิ สุดยอดไปเลย เฮ้ยช้างดำทำไมวิ่งช้าจังเลย ดูสิ ช้างเป็นเพื่อนกันนะครับ3ตัว วิ่งเล่นด้วยกัน น่ารักมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันครับนี่คือกล่องนี่ เห็นไหมกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ให้ดูข้างในนะครับนี่นะ ข้างๆกล่องก็เป็นแบบนี้ มาวิ่งมา ไปนี่นะครับช้าง นะอันนี้ซื้อมาตัวละ100 บาทนะครับ100 บาทไม่แพงเลยเห็นไหมนี่100 บาท ใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ เดี๋ยวเอาควายวิ่งเป็นเพื่อนซิเอาควายไปวิ่งเป็นเพื่อนนี่ควาย ไป ควายไปวิ่งเป็นเพื่อนนี่ควายไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีพี่วัวด้วยวัววัววิ่ง ไปหานี่พี่วัวนะครับวัว ว้าวัววิ่งไม่ถนัดนะครับพื้นไม่ค่อยเรียบครับตัววัวมันจะวิ่งยาก นะ โอ้ ชนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิววัวควายอีกนี่บายบาย